เทศบาลตำบลเวียงเทิงตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ที่ 15 ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ยกฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบลเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ปัจจุบันเป็นเทศบาลขนาดกลาง ภายใต้การบริหารงานโดยนายสิงห์ทองหนุนนำสิริสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงเทิง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 จนถึงปัจจุบัน เทศบาลตำบลเวียงเทิงอยู่ห่างจากเมืองเชียงราย 64 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 891 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 12.7 ตารางกิโลเมตร สภาพเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอิงและแม่น้ำลาว ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักในการดำรงชีวิตของประชาชน พื้นที่การปกครอง 5 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านเวียงเทิง หมู่ที่ 2 บ้านตั้งข้าว หมู่ที่ 14 บ้านพระเกิด หมู่ที่ 15 บ้านเวียงใต้ และหมู่ที่ 20 บ้านเวียงจอมจ้อ
ข้อมูลพื้นฐาน คณะผู้บริหาร นายสิงห์ทองหนุนนำสิริสวัสดิ์ นายกเทศมนตรี นายอธิเทพมีปาน ประธานสภาเทศบาล ว่าที่ร้อยตรีต่อตระกูลวรรณสอน ปลัดเทศบาล สัดส่วนของสมาชิกสภา ชายจำนวน 8 คน หญิงจำนวน 4 คน จำนวนประชากรในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามทะเบียนราษฎร 5,065 คน แยกเป็นชาย 2,321 คน หญิง 2,744 คน ประชากรแฝงกว่า 5,000 คน รายได้ไม่รวมเงินอุดหนุน เงินกู้ และเงินจ่ายขาดเงินสะสม จำนวน 23,299,269 บาท 73 สตางค์ และรายได้รวมเงินอุดหนุน 33,023,781 บาท 91 สตางค์
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยร้อยละ 40 และพื้นที่การเกษตรร้อยละ 33 ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปและงานบริการร้อยละ 32 ค้าขายและธุรกิจส่วนตัวร้อยละ 24 ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดและโบราณสถานที่สำคัญ เช่นวัดพระธาตุจอมจ้อ เป็นวัดและโบราณสถานที่สำคัญประจำอำเภอเทิง และเป็นหนึ่งใน9จอมจังหวัดเชียงราย ตลาดจำนวน2แห่ง คือกาดน้อยฮิมอิงตลาดสดสามขอ และตลาดสดอำเภอเทิง ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของเทศบาลตำบลเวียงเทิง รายได้เฉลี่ยประชากร 94,114 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 297,754 บาทต่อครัวเรือนต่อปี เทศบาลตำบลเวียงเทิง เป็นที่ตั้งของส่วนราชการที่สำคัญ เช่น ที่ว่าการอำเภอเทิง ศาลจังหวัดเทิง โรงพยาบาลเทิง สถานีตำรวจภูธรอำเภอเทิง สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเทิง มีวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญ อาทิ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุจอมจ้อ ประเพณีแข่งเรือพายประจำปี ประเพณีสืบชะตาแม่น้ำอิง บริบทโดยทั่วไปของพื้นที่ เป็นลักษณะกึ่งเมืองกึ่งชนบท ลักษณะการใช้ที่ดิน มีแนวโน้มพัฒนาไปสู่การเป็นสังคมชุมชนเมือง การบริหารงานของเทศบาลตำบลเวียงเทิง ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลเวียงเทิง เป็นเมืองน่าอยู่ คนมีสุข มีการเรียนรู้และพัฒนา บริหารจัดการก้าวหน้า รักษาสิ่งแวดล้อมยั่งยืน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการบริหารราชการภายใต้กรอบความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของประชาชนกำหนดแผนงานโครงการกิจกรรมอย่างหลากหลายเพื่อครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี กิจกรรมเพื่อเสริมสร้างและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ด้อยโอกาส เด็กเยาวชน ประชาชนทุกเพศสภาพด้วยความเสมอภาค กิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างสมดุลและยั่งยืน อาทิ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ข่วงเวียงเทิง โครงการคัดแยกขยะในชุมชน การร่วมเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก กิจกรรมเวียงเทิงร่วมใจคูเมืองสวย น้ำอิงใส กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาระบบสวัสดิการชุมชน อาทิ การจัดตั้งสวัสดิการชุมชนออมวันละบาท ตั้งแต่ปี 2559 ปัจจุบันมีเงินสวัสดิการหมุนเวียน 600,000 กว่าบาท โครงการบุญต่อบุญช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน และอาสาบริบาลดูแลผู้ป่วยในชุมชน กิจกรรมอนุรักษ์ส่งเสริมภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม อาทิ ประเพณีสืบชะตาแม่น้ำ แข่งขันเรือพาย ก่อสร้างศาลหลักเมืองเทิง ประเพณียี่เป็ง และกิจกรรมศิลปะวิถีชีวิตพื้นถิ่นเวียงเทิง ผ่านภาพวาดบนกำแพงรั้ว บริเวณริมฝั่งแม่น้ำอิง โดยศิลปินลูกหลานคนเมืองเทิง กิจกรรมนำใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสนับสนุนการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ อาทิเช่น เว็บไซต์เทศบาลตำบลเวียงเทิง เพจเทศบาลตำบลเวียงเทิง ไลน์กลุ่ม และระบบบริการ e-Service กิจกรรมการแก้ไขปัญหาและรับมือกับความท้าทายเฉพาะพื้นที่ โดยเฉพาะการรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนาโควิด -19 กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของประชาชน และแกนนำด้านการสื่อสาร กิจกรรมการรวมพลังร่วมใจป้องกันการแพร่ระบาด การจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดภายในชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ด้านการบริหารการเงินการคลัง เทศบาลตำบลเวียงเทิงไม่เคยถูกชี้มูลความผิดทางการเงินการคลังจากสำนักงานตรวจสอบ และพยายามพัฒนาระบบการให้บริการ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ชำระภาษี อาทิ การชำระภาษีออนไลน์ การนำใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการตรวจสอบความถูกต้องโปร่งใส และวางระบบควบคุมภายใน เทศบาลตำบลเวียงเทิงประกาศเจตจำนงสุจริตต่อต้านคอร์รัปชัน จัดทำคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต พัฒนาบุคลากรให้มีองค์ความรู้เท่าทันต่อสถานการณ์ วิธีการแนวทางในปัจจุบัน การดำเนินกิจการสภาเทศบาลตำบลเวียงเทิง ภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมรับทราบข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อทุกช่องทางอย่างเปิดเผย การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเป็นไปตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารพุทธศักราช 2540 โดยเทศบาลตำบลเวียงเทิง ได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านระบบการประเมิน ITA ในระดับ AA มากกว่า 95 คะแนน และในปีที่ผ่านมาสามารถแก้ไขเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนได้ 100% การเสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็งชุมชนผ่านกิจกรรมเสริมสร้างองค์ความรู้สู่การปฏิบัติ อาทิเช่น โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มสตรี โครงการพัฒนาศักยภาพสมาชิกอปพร โครงการเฝ้าระวังโภชนาการเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพแกนนำเรื่องโรคโควิด -19 กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเวียงเทิง ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน การเสริมสร้างสำนึกพลเมืองเป็นสิ่งสำคัญ เทศบาลตำบลเวียงเทิงได้รับการยกย่องให้เป็นองค์กรคุณธรรม การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมในเทศกาลวันสำคัญต่างๆ สนับสนุนองค์ความรู้ด้านสิทธิหน้าที่ของประชาชนต่อการพัฒนาเทศบาล ศักยภาพการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความหวงแหน ความเป็นเจ้าของ และรับผิดชอบต่อสังคม มีอัตลักษณ์ลุ่มสายแม่น้ำอิงร่วมกัน ผ่านกิจกรรมเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเวียงเทิงเมืองหน้าด่าน ตำนานเสาหินกินกุ้งปลา กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ตลาดสดสามขอ กิจกรรมเยาวชนคนรักแม่น้ำอิง กลุ่มอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำบ้านเวียงใต้ และอาสาสมัครป้องกันไฟป่าที่มีความพร้อมเป็นจิตอาสาตลอดเวลา
ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนเมื่อวันหลังตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงถึง 2,383 คน
ณ วันนี้เรามีวิกฤตของสถานการณ์โรคระบาด ที่เราต้องอาศัยความรัก ความสามัคคี การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในเทศบาลตำบลเวียงเทิง ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบ้านแปลงเมืองให้น่าอยู่ปลอดภัย และประชาชนทุกคนมีความสุขอย่างยั่งยืน